สวัสดีครับผมนบนะครับจาก MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์นะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้ารถ MG 3 Hybrid Plus คันนี้นะครับที่มากับความแรงแล้วก็ความประหยัดนะครับมาพร้อมกับชุดแต่งพร้อมล้อแม็กขนาด 18 นิ้วเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าคันนี้แต่งและหล่อยังไง เริ่มจากด้านหน้านะครับตัวนี้เป็นชุดแต่งของ MG Thailand นะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นสีดำด้านตัดด้วยสีตัวรถนะครับและมีขีดสีแดงนะครับอันนี้ทำให้รถดูสปอร์ตและเท่ และมาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะครับขนาด 18 นิ้วนะครับขนาดยาง 225/45 R18 คันนี้เป็นลายของ BBS นะครับที่มีความสวยงามเป็นสีดำด้านนะครับและเป็นก้านแยกนะครับผม ส่วนด้านข้างงานสเกิร์ตนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านทำให้รถดูมีมิตินะครับแล้วก็มีความหล่อเข้ากับตัวล้อแม็กได้ดี ส่วนตัวด้านหลังนะครับสเกิร์ตด้านหลังก็จะมาด้วย dispenser นะครับสีเดียวกับตัวรถและตัดด้วยแถบสีแดงทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนตัวด้านบนก็จะมีในเรื่องของตัวสปอยเลอร์นะครับที่มากับชุดของเขาด้วยนะครับอันนี้ใครสนใจชุดแต่งและล้อแม็กแบบนี้นะครับทักเข้ามาสอบถามได้เลย เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันนะครับกับเจ้ารถ MG 3 Hybrid Plus คันนี้ แต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้ออกรถเพียงนะครับ 8,888 บาทเท่านั้นเองผ่อนสบายๆครับไม่เกิน 9,000 นะครับหรือใครที่สนใจนะครับโปรโมชั่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หรือนะครับ ส่วนลดพิเศษนะครับทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนบนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับสนใจเบอร์โทรผม 0971054147 โทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ